สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็สิมาสอนวิธี ปรับวาล์วเอียงวาล์วหมุนเนาะครับสมมติวาล์วเจอลมแห้งเราหมุนจังซี่ครับ เจอลมแห้งเราเอียงลงหมุนลงเนาะครับเนาะ ผมสิมาบอกวิธี ปรับครับผมได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สมมติเจอลมแห้งขันขันลมมากค่อยๆก็ขึ้นปกติครับใส่ไปใส่มานี่เนาะ เจอลมแห้งมากแล้วหมุนลงบางทีเนาะหมุนเลยครับตีลังกาหมุน ถ้าหมุนรอบเดียวเกี่ยวขึ้นมาบ่เป็นหยังครับเล่นต่อได้เลยสนุกดังแห้งครับ แต่ว่าขันเอียงไปสุดๆแล้วก็หมุนลงจนฮอดขี้ดิน ปรับบ่ยากครับพี่น้องเฮ็ดเป็นเข้าสามเหลี่ยม เข้าวาล์วสีอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่นะครับเข้าวาล์วปกติจะอยู่ลักษณะนี้นะ เห็นไหมพี่น้อง อยู่ กลางเนาะ เห็ดเข้าสามเหลี่ยมนะพี่น้องนี่ไหมแบบนี้เข้าสามเหลี่ยม ครับ ปรับไม่ยากครับพี่น้องที่ปรับเนาะ สมมติมันเอียงมาทางนี้ ปรับมาครับผม รูดมา มันจะมีสองปมเนาะพี่น้องเห็นบ่ ปมแรกตัวนี้รูดได้ครับ ตัวนี้รูดไปได้รูดมาได้ครับรูดไปได้ ปมนี้คือขอดล็อกครับนี่ตัวนี้ตัวขอดล็อกครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ตัวนี้คือตัวขอดล็อกเนาะ ถ้าสมมติว่าอุ้มหมุนมาทางนี้ เขาตูดเข้ามาเลยพี่น้อง ตูดตัวตัวตัวนี้ตัวแรกเนี่ยปมแรกเนี่ยมันสิตูดได้เนาะตูดมา ปึ๊บวัดเบิ้งพี่น้องทีละน้อย เดี๋ยวเขามาแกะขอตัวนี้ล็อกไหมครับอัน เฮ็ดเฮ็ดไปทีละน้อยครับผมเฮ็ดแล้วก็ล่องไปน้ำครับผม นี่ ปึ๊บกวาดไม่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ ปึ๊บเห็นว่าพี่น้องไหมมันก็บ่อยู่กลางนี่มัน มันเสียวมาทางข้างกันบ่ ก็เฮาก็ไปเทสเบิ่ง ถ้ามันยังบ่กลับมาอยู่ เอาไปอีกครับเอาไปทีละน้อยครับพี่น้องจนมันไก่กลับมาจนมันกลับมาพุ่นล่ะ ถ้าสู้มันกลับมามันมาหลายโพดเอามันขึ้นมาอีกครับ ถกมาทางนี้ ถกมาฟังทางตรงข้ามเนาะคันสมมุติมันมาหลายโพด สมมุติมันมันมันมาหลายโพดมันเอียงไปทางไหนปรับไปทางนั้นมาหรอ ง่ายๆครับ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม สำหรับสองห้องก็เฮ็ดคือกันครับผม ตัวนี้เป็นสองห้องถอดหางครับร้อยยี่สิบเซนครับ เข้าไปสิประมาณนี้ครับพี่น้องคือกันครับเป็นเข้าสามเหลี่ยมเนาะ เออตัวนี้เห็นชัดกว่าอยู่พี่น้อง มันมันสีคือกันกับวาล์วเนาะ นี่ครับ สมมติเอียงมาทางซ้าย หมุนหรือว่าหมุนมาทางซ้ายวาล์วหมุนตีลังกาหมุนมาเลยนะครับ พี่น้องปรับมา หลุดเข้าทางซ้ายครับนี่เห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ปุ่มแรกที่รูดได้นะครับ ต้องหลุดมาเลยครับนี่ปึ๊บ ปึ๊บให้มันเอียงมาทางนี้เนาะ ปกติครึ่งกลางอยู่นี่เนาะครับพี่น้อง เห็นมันเลยกลางมาปึ๊บ มาแก่ตัวนี้ครับ แก่ออกปึ๊บ แก่แล้ววันนี้ขอดไหมพี่น้องนี่นี่ละบริแก่ออกจากกันเลยเอาซ้ำนี่เราไปเอาเพราะมัน งานเพราะมันขอดล็อกไม่ได้เนาะ ดึงจั่วครับผมขอดล็อก ขอดล็อกพี่น้องนี่เห็นว่ามันมาหน่อยหนึ่งนี่เราไปลองเรียนเบิ้งบ่นี่ ลองใส่กับลมแห้งมึงเลย มันมันยังบ่กลับมาเลื่อนไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะกลับขึ้นมาเนาะ แต่แค่นี้ครับผม ไม่ยากครับวิธีปรับเข้าวาล์วเนาะ สมมติ ลมเจอลมแห้งเราหมุน วาล์วสิปีกอ่อนปีกแข็งเฮ็ดได้หมดครับผม นี่แหละจะของผมจะเป็น ปีกปลายปีกจะอ่อนครับเพื่อให้มันคายลมได้ดีเนาะ พวกปีกจะแข็งครับ ปลายปีกผมจะอ่อนครับ ว่าปีกแข็งสู่ลมไม่ได้เสมอไปครับผม ว่าปีกแข็งถ้าแข็งไปหมดก็หักเคลื่อนครับ เนี่ยก็เสียกมาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับไผสั่งไว้ โอนเงินเลยครับ เนี่ยก่อเสือกเนาะมันเป็นแนวเก็บสายยางเลยครับเด้อ เดี๋ยวผมผมมาเห็ดแนวก่อเสือกอะได้การครับผมมีแนวหมุนพร้อมครับนี่ครับ นี่ครับ เราจะปล่อยก็ง่ายครับผมปล่อยว่าวง่ายครับ ดึงไปเลยครับนี่ แล้วสิเก็บนะพี่น้อง เก็บ ม้วนเก็บเข้ากับ หมุนมาสบายเลยครับนี่ครับจับหมุน สำหรับคนขี่ข้านเนาะง่ายๆพี่น้องผู้ที่ขี่ข้านคือผม ซื้อเลยครับพี่น้องสามร้อยแปดสิบบาทรวมค่าส่งเนาะ
อืม สี่ร้อยเหรอ
เนี่ยเจ็บเสียครับ ใบธนูก็มีนะพี่น้อง ผ่าลมก็มีครับ ผ่าลมผมจะเป็นผืนผืนละสองเมตรครับผม ผืนหนึ่งสองเมตร ร้อยหกสิบคูณสองร้อยครับผม ร้อยหกสิบเส้นคูณสองร้อยเส้นนะครับ ใบธนูก็มีครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อมาได้ครับพี่น้องทาง เฟซบุ๊ก แดงโรงสีชลประทานหน่อยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ